สวัสดีครับพวกเกม Black Survival นะ ผมหาห้องเกือบชั่วโมงครึ่ง คือแบบ โอ๊ยไม่ไหวแล้วอะคือแบบไม่ไหวแล้ว
準備はできましたか？では、頑張って生き残ってください。
カメラが回ってるわ。
ทำหัวได้นะ คิดมา อ๋อ เสียเวลาผมเหลือเกิน ไอ้หำ ไอ้เหี้ยเอ้ยกวนตีนกูแหละ
アンタゴニスト登場。
โอเค ยาไม่เสียอะไรเลย <coughs> ก็ถ้าเป็นรูทเจนนี่เล่นได้ไม่ได้แย่อย่างที่ผมคิด มันก็เล่นได้แหละ ตามสถานการณ์ตามที่คนคิดนั่นแหละนะฮะ โอเคครับ รูทก็เหมือนเดิมแหละที่ผมเนาะ <coughs> นี่ไงติดการอีกแล้ว
悪役はここで退場よ。
<coughs>
あ、そう。あ、
ファーストキル。
あ、アンタゴニスト登場。
อาจจะต้องสู้กับลีโอเนี่ย ดูรูปทรงแล้ว ก็หลังจากที่หาห้องมานานเว้ยทำให้เจอรู้สึกว่าไม่เจอห้องอะไรเลย <laughs> โคตรทุเรศจริงๆผมบอกเลย <coughs> โอเค โอเค
あんた主役はもう決まってるのよ。
ไอ้ที่ผมบอกเกมมันเริ่มอันนี้แหละ เริ่มไม่เจอ เหมือนเจอคนน้อยลงเยอะเลยนะ เยอะเลยแหละที่ผมคิด
あ、
กอริลลาเจอไหมไม่เจอ หมวกมงกุฎก็ดีครับตรงที่มันลด damage อะถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นอาวุธทองก็จบแล้ว ถือว่าลด damage แรงมากสำหรับผมคิดว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สุดแล้ว
悪役はここで退場よ。
มันก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะคิดว่านะ <coughs> หาไอ้น้ำเกลือแร่ ก็บิวเนี่ยก็เหมือนบิวปกติบิวเหมือนตาที่แล้วที่เกมที่แล้วที่ผมเล่นนั่นแหละ เหล็ก4ถือว่าตอบโจทย์สุดแล้ว balance ไม่ได้แย่อะไรเลย มีของทุกอย่าง
主役はもう決まってるのよ。
หมูว่าน่าไม่มีอะไรละ <laughs> เกมมันก็เนาะ มันก็เริ่มจะปิดตัวลงแบบว่า คนมันก็เริ่มหายแบบหายไปเลยอ่ะ แต่ผมก็พยายามที่จะเล่นแบบว่าพยายามหาห้องนะฮะแต่ว่าถ้าเกิน2ชั่วโมงหรือชั่วโมงอัพอ่ะก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะ อันนี้ก็อาจจะแจ้งบอกไว้ก่อนนะครับว่าเอ้ยทำไมบางครั้ง อาจจะเจอแบบเหมือนห้องปกติแล้วก็รวมไปถึงแรงเนาะคือผมลองหาแรงก่อนดีกว่าแล้วก็สุดท้ายก็ค่อยไปสุดท้ายก็ประจบที่อันนี้ แต่ว่าถ้าเล่น เซตอย่างนี้ก็ได้ครับมันก็ไม่ได้แย่ตรงที่
トリプルキル。
เนี่ยโอ้ยแย่ครับโอเคประกอบไว้แล้ว ตัวละครตัวเนี้ยมันขาดแค่เลือดเฉย skill ทุกอย่างดีหมดเลยเรื่องที่มันกันตายหนึ่งครั้งอะถ้ามันไม่โดน skill damage ทางกายภาพอะไรอะ ที่เหลือก็โอเคหมดแล้วฮะ <coughs> อันนี้คือสำหรับผมคิดอย่างนั้นนะ อย่างน้อยถ้าว่า18มันก็200 up อ่ะแต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้ rune นี้มันก็200กว่าเองมันก็ประมาณ205ถ้าไม่ได้ใช้ rune เขียวนะในการเพิ่ม max เลือดอ่ะ
禁止区域が選定されました。
ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะสำหรับผมคิด ส่วนเรื่องถ้าได้ถุงเลือดมาทำอะไรดีของเจวกลินเหรอก็แนะนำว่าทำเป็นหอกเลือดก็ได้ที่วัด หรือไม่งั้นก็เป็นดาบอะไรก็ได้ฮะครับดาบเอาเยพี เด้ง เลือด ก็ไม่ได้แย่เหมือนกันก็เลยคิดอย่างนั้น หรือถ้าทำดาบไอ้ damage 53ได้ก็ทำครับแนะนำ อีกกรณีหนึ่ง <coughs> แต่ว่าถ้าทำดาบทองได้ก็ทำอะง่ายสุดแล้วมั้งดาบทอง ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นี่เจอแล้ว ยาแค่นี้ถือว่ายังไม่เยอะพอฮะ ต้องการยามากกว่านี้เนาะมันถึงจะดี <coughs> โอเคหินไม่มีก็น่าจะไม่ได้ไม่เป็นไร
最終生存者2人です。5回目の禁止区域が選定されました。
แต่ก่อนเป็นดาบได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคอะไร อันนี้ nerf ให้กับดาบของลุกเลยก็เลยดี สำหรับผมคิดว่าเป็นดาบที่ดีเลย ก็ไม่ได้แย่ในระดับหนึ่งเลย <coughs> ถ้าทำเกาะเซต full อะไรประมาณนี้ได้ก็โดยรวมๆก็คือจะเป็นอันนี้เลยเกาะก็200ประมาณเกือบ270 280เลยมั้ง คิดว่าเพราะตัวละคร เจนนี่เป็นตัวละครสายกึ่งแทงนะฮะ แค่ damage แล้วก็ <coughs> max เลือดอาจจะต่ำแต่ว่ามี skill หนีที่ดีมากๆสำหรับผมคิด นะจ๊ะ มันก็หาหม้อมั้งไม่เจอหม้อก็ไปที่อื่น <coughs> ไม่รู้อ่ะการทำยาไม่รู้ว่าการทำยา stack เดียวกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแหละเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเปลืองช่องฮะแล้วก็เราจะได้แบบว่าทำยาใหญ่ๆได้หลายๆอย่างอย่างเช่นในเนี้ย ผมมีปลาตัวใหญ่แล้วก็มียา tier เล็กไว้สู้เลย ประมาณสักกลางเกมเลยเกมก็ได้ ไม่ได้รีบ
クワドラキール。
ก็ตอนนี้ก็จะพยายามในการหาห้อง เรื่อยๆนะจ๊ะแต่ว่ายังไม่ทิ้งเกมนี้สำหรับคนที่กลัวว่าผมจะทิ้งอาจจะเป็นเหลือช่อง ไม่กี่ช่องละมั้งอาจจะเหลือช่องสุดท้ายแล้วก็ได้ที่ทำเกมนี้จนถึงปิดตัว หรือแล้วก็น่าจะมีอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนของเกาหลีแหละแต่เซิร์ฟ C นี่น่าจะไม่มีแล้วมั้งเซิร์ฟของสิงคโปร์เนาะผมเรียกว่าเซิร์ฟ C แล้วกัน ก็ตามนั้นแหละอันนี้คือตอบ choice ง่ายๆสำหรับว่า ผมก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆเนาะจนถึงเกมมันปิดตัวแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนเป็นเกมอื่นเอาส่วนเกม Eternal Return หรือเกม ER ก็พยายามปรับตัวเล่นอยู่ ยังไม่เข้าใจระบบเกมของมันเลยด้วยซ้ำยังเอ๋ออยู่เลย <laughs> ส่วนเกมกาที่บางอันนี้อยู่ก็พยายามเล่นเลยพยายามแบบว่าคุณมีอะไรเสนอมาก็ลองเสนอมาได้นะจ๊ะโอเคเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ